โดนแล้วชูวิทย์เหน็บแรงนาฬิกาบิ๊กป้อม บ้านพักหลวงบิ๊กตู่ จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติคดีบ้านพักหลวงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่รัฐสภาให้ตีความว่าผิดรัฐธรรมนูญและมีผลต่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ซึ่งศาลได้มีมติว่าไม่ผิดนั้น ล่าสุดนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กโดยได้นำกรณีบ้านพักหลวงของพลเอกประยุทธ์และกรณีนาฬิกาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาเปรียบเทียบกัน โดยได้ระบุว่า คนแรกบิ๊กป้อม นาฬิกายืมคนตาย เป็นของเพื่อนจริงๆ เก็บไว้ที่บ้านเพื่อนจริงๆ ให้เพื่อนคนอื่นยืมด้วยจริงๆ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนจริงๆ และเพื่อนตายไปแล้วจริงๆ ด้านบิ๊กตู่ บ้านพักยืมของหลวง เป็นบ้านพักรับรอง อดีตผู้บัญชาการทหารบกทุกคนอยู่ได้จริงๆ มีระเบียบของกองทัพบกกำหนดไว้จริงๆ ทำคุณงามความดีไว้มากมายจริงๆ ไม่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์จริงๆ ไม่ผิดจริยธรรมร้ายแรงจริงๆ ไม่ทำให้สถานะนายกต้องสิ้นสุดลงจริงๆ กฎหมายพิเศษใช้กับคนพิเศษที่ขี้ลืมเท่านั้น แม้แต่นาฬิกาที่ใส่ข้อมือก็ลืมคืนเพื่อน หรือบ้านที่นอนอยู่ทุกวันก็ลืมคืนหลวง งานพวกท่านคงยุ่งพิลึกจริงๆ โดยประชาชนต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า อภินิหารของกฎหมายมีจริงๆครับ ศาลไทยไม่ใช่ศาลไคฟง คนตัดสินไม่ใช่เป่าบุญจิ้นแค่นั้นแหละ ที่บ้านเมืองมีปัญหามาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากความอยุติธรรมนี่แหละ กฎหมายไทยมันกำกวม ทำให้คนผิดกลายเป็นถูก ทำให้คนถูกกลายเป็นผิด ป่านนี้ประเทศเราเจริญไปถึงไหนแล้ว อยู่ที่ลมปากจริงๆ มาตรฐานไม่มี เห็นมาหลายคดีแล้ว ศาลชอบพูดบ่อยๆว่า คุณงามความดี มันคนละส่วนกับการกระทำผิด หักล้างกันไม่ได้ ว่าไปตามกรรม แต่พอถึงทีมประยุทธ์ ยกคุณงามความดีต่างๆนานา ที่มันไม่มี มาหักล้างได้ แถมเอาระเบียบทบ.ยกมาเหนือรัฐธรรมนูญเฉย จะมีอะไรปกติบ้างไหมบ้านเมืองเรา ความน่าเชื่อถือ ด้านกฎหมายไทยในต่างประเทศยิ่งน้อยๆอยู่ เพราะงี้ไง คนต่างชาติถึงกล้ากระทำผิดในไทย กล้าขนยา ไม่พอมีคนไทยให้การส่งเสริมการกระทำผิดเหล่านั้นอีก กฎหมายไทยนี่มันอ่อนจริงๆนะ ยอมรับเถอะ ทำแบบนี้ยังไงล่ะ ประเทศถึงลุกเป็นไฟ ความเหลื่อมล้ำและระบอบความยุติธรรมพัง และคงอยู่สืบสานประเพณีต่อไปในประเทศไทย ผมว่าไม่ควรมีที่พักให้กับข้าราชการเกษียณทุกสายงานนะครับ ทุกกรณีครับ กรณีเป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำและระหว่างอาชีพอย่างชัดเจน ทุกอาชีพสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศเช่นกัน เพียงแต่ว่าบทบาทและความรับผิดชอบของแต่ละอาชีพแตกต่างกันครับ ตอนเข้ามาหวังเพื่อลดความขัดแย้ง อยู่ไปอยู่มาความขัดแย้งจะยิ่งลุกลามบานปลายแล้ว จะหนักกว่าที่เคยผ่านมาอย่างแน่นอน อีกฝ่ายทำกับข้าวออกรายการทีวีก็ยังผิด มาตรฐานอยู่ตรงไหน พอกันทีเถอะ รัฐที่มาจากสายเสนาอำมาตย์มีตำแหน่งสูงๆร่ำรวยกันยังไม่พอ ยังต้องการอำนาจสุดท้าย ตายหมดทั้งประเทศ ยุคนี้มันยุคหุ่นยนต์มาแทนคนแล้วยังจะทำการบริหารแบบเดิมๆไม่พัฒนาอีก เวียดนามเขาแซงไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะแซงอีก คสช. 5 ปีบวกรัฐบาลเอื้อตนเองอีก1ปีสรุป ถอยหลัง 20 ปี หนี้ครัวเรือนพุ่งกระฉูด บอกเลยค่ะ แก่และด้อยคุณภาพและไม่มีความผิดอะไรใดๆทั้งสิ้น เบื่อเมื่อไรจะออกไปสักที บ้านเมืองประชาชนอดมื้อกินมื้อ บางคนแทบไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้ว ตัดสินมาได้ยังไง ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องเสีย เป็นถึงนายก จิตสำนึกที่จะช่วยประเทศจ่ายค่าน้ำค่าไฟมีบ้างหรือเปล่า ดีแต่ว่าคนอื่น มองดูตัวเองซะบ้างนะท่าน อำนาจที่ขาดการยอมรับ บทเรียนนักรัฐประหาร เริ่มเกิดคำถามอื้ออึงไปทั่วทั้งสังคมไทย ว่าที่เคยพูดกันว่า ถ้าต้องการความสงบของประเทศชาติ ต้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้น จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ควบคุมสถานการณ์บ้านเมืองได้ ไม่มีม็อบระหว่างสีออกมาตีกัน ไม่มีนักการเมืองโกงกินขึ้นมาแสวงหาอำนาจได้นั้น ถึงวันนี้ไม่น่าจะจริงเสียแล้ว โดยเฉพาะที่นำออกมาโหมประโคมกันในช่วงเลือกตั้ง 24 มีนาคม ปี 2562 เพื่อสร้างความชอบธรรม ให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไป ท่ามกลางข้อครหาสืบทอดอำนาจคสช.แล้วผลเป็นยังไง วันนี้มีม็อบออกมาเต็มบ้านเต็มเมือง ไม่มีความสงบเรียบร้อยแต่อย่างใด แถมหนึ่งในข้อเรียกร้องของม็อบ พุ่งเป้าใส่รัฐบาล เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกไป ขณะเดียวกันก็มีม็อบจัดตั้งฝ่ายหนุนรัฐบาลออกมาต่อต้านม็อบนักเรียนนักศึกษา ทำให้เกิดภาพใช้ความรุนแรงไล่ต่อยตีกัน ไปจนถึงเริ่มมีเสียงปืนเกิดขึ้นแล้ว ไหนล่ะที่คุยกันว่าถ้าเอาความสงบต้องจบที่พลเอกประยุทธ์ สถานการณ์การประท้วงของนักเรียนนักศึกษาต่อเนื่องมา4 เดือนแล้ว ยังดูไม่คลี่คลายได้เลย แม้พลเอกประยุทธ์ยังเสียงแข็งยืนยันไม่ลาออก เพราะผมไม่ได้ทำผิดอะไร อีกทั้งฐานสนับสนุนอย่างเหนียวแน่น ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ เสียงพรรครัฐบาลในสภา และอำนาจอื่นๆ ก็ยังเป็นแบ็คให้เต็มที่ แต่ก็อยู่กันไป โดยมีการเคลื่อนไหวชุมนุมประท้วงขับไล่ทุกวี่ทุกวัน สถานการณ์แบบนี้จึงเป็นไปดังคำกล่าวที่พูดกันไปทั่วว่ามีอำนาจแต่ปกครองไม่ได้ ต้องนับเป็นคำฮิตที่อธิบายถึงสภาพของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ได้ดีที่สุด คงไม่มีใครมาโค่นล้มได้ง่ายๆ แต่ก็ไม่สามารถทำให้บ้านเมืองสงบได้ ไม่สามารถคลี่คลายปัญหาการต่อต้าน การประท้วงได้ อีกทั้งเป็นคำตอบด้วยว่า อำนาจในมือผู้นำรัฐบาลนั้นถ้าไม่มาจากการยอมรับของประชาชนวงกว้างอย่างแท้จริง ก็จะเป็นอำนาจที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก อำนาจเช่นนี้เกิดขึ้นมาจากการรัฐประหารวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2557 นั่นเอง และเชื่อมโยงไปถึงการรัฐประหาร 19 กันยายน ปี 2549 ซึ่งเป็นภาคแรก อำนาจจากการรัฐประหารมีทหารยึดสถานที่สำคัญทั่วเมือง มีรถถังจอดจังก้าไปทั่วกรุง ดูน่าเกรงขาม แต่ถึงเวลาหนึ่ง ผู้คนก็ออกมาต่อต้านไปทั่ว เพราะแรงกดดันที่สะสมมาจากวันก่อรัฐประหารนั่นเอง เป็นบทเรียนที่ต้องตระหนักกันว่า การรัฐประหารไม่ใช่การแก้ปัญหาของประเทศชาติ มีแต่จะก่อปัญหาดังที่เกิดเสียงร้องตะโกน จากเด็กนักเรียนนักศึกษาในวันนี้